ส่งงานนะครับ มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่น electrolux นะครับ นะครับ เพื่อนที่จะสั่งซื้อก็เข้าไปที่คอมเมนต์ของช่างเอกนะครับสำหรับมอเตอร์เครื่องดูดฝุ่น electrolux นะครับ ตัวนี้จะแยกเป็น สองกรณีนะครับ อธิบายลูกค้านิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมจะยังไม่ใส่ชุดบอร์ด control ให้นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ก็เจาะรูอะไรไว้แล้วนะครับ จะสังเกตว่าตรงจุดนี้ M บวกอ่า ก็ใส่เข้าไปตรง M บวกตรงจุดนี้นะครับ สาเหตุที่ยังไม่ใส่เข้าไปเพราะว่าเวลาช่างเอกใส่เข้าไปมันจะพอกตะกั่วค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดใส่เข้าไปเห็นไหมพอกตะกั่วลงไปนะครับ พอเวลาบอร์ด อ่าบอร์ดที่ตัวเครื่องมันมีปัญหานะครับ บอร์ดที่ตัวเครื่องมันมีปัญหาแล้วเวลาลูกค้ามาต่อผ่านชุดบอร์ด control ตัวนี้นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเจ้าบอร์ดตัวนี้จะต้องทำงานสัมพันธ์กับกันกับบอร์ดที่ตัวเครื่องนะครับ ก็เลยยังไม่ใส่ให้ลูกค้านะครับ เผื่อลูกค้าแบบว่าบอร์ดที่ตัวเครื่องมันเสียลูกค้าก็สามารถที่จะ เอาสายที่มันลงมาตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ต่อเข้าแดงบวกดำลบตรงนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาดูดตะกมตะกั่วออกนะครับ พอเวลาใส่เข้าไปแล้วบักตีมันง่ายครับ แต่เวลาออกนี่มันยาก ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ้าว ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างเอกก็จะ มาลองให้ดูนะครับ ก็ป้อนเนี่ยครับสายสีแดงก็คือ ขั้วบวกนะครับ ก็เสียบเข้าไปขั้วบวกแบบนี้นะครับ สายสีดำก็คือขั้วลบนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่ะทีนี้ก็จะ เอามอเตอร์ตัวนี้มาวางนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะ มันจะแรงนะครับ มันจะแรงครับ อ่าเดี๋ยวช่างเอกก็จะกดให้ดูนะครับ อันนี้คือจะกดผ่านสวิตช์อ่ะ ใส่ขากล้องแล้วนะครับ กดผ่านสวิตช์นะครับ อ่าหนึ่งสองสามนะครับ สังเกตว่าไฟนิ่งมากนะครับ แล้วก็ เนี่ย เห็นไหมครับ มอเตอร์นิ่งเรียบนะครับ นะครับ ลูกค้าเอาไปก็ประกอบพร้อมส่งงานครับผม